92นะครับขึ้นมาแล้วครับ92 92เดี๋ยวรอรุ่นตัวที่3นะครับงวดที่แล้วได้459เลขที่ออก94สลับกันไปสลับกันมาก็มีคนถือหลายอยู่
459 94เต็มๆ เขาจะจับคู่ให้คือเก่าครับเดี๋ยวจะจับคู่ให้
เดี๋ยวจับคู่ให้นะครับเนาะเดี๋ยวรอครบ3ตัวก่อนตอนนี้ได้92รออีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายเดี๋ยวรอรุ่นไปน้ำกัน
ครับผม
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้นะครับ แอดมาอยู่ที่บ้านบุงเบาใหญ่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มาตามต่อนะครับจอมปลวกที่ขึ้น กลางบ้านของคุณพ่อ บุญเหลานะครับที่งวดที่แล้วแอดมาตามนะครับซึ่งเป็นงวดแรกนะครับซึ่งเป็นงวดแรกตัวเลขที่ได้จากที่นี่ไปนะ ก็คือ49นะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ49เข้าเต็มๆมาตามงวดแรกตัวเลขก็เข้าเลยนะครับแอดก็ต้องมาตามให้งวดที่2นะครับงวดนี้ไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวเลขเป็นตัวไหนนะครับครับก็ไปติดตามดูกันได้เลยนะครับเป็นวันพระก็ น่าจะได้ตัวเลข เด็ดๆนะครับซึ่งครั้งที่แล้วนะครับเราใช้วิธี จุดธูปไอ้ไข่นะครับขอโชคที่นี่นะครับ ส่วนวันนี้เราก็คงจะใช้วิธีเดิมนะครับก็ตัวเลข ในงวดที่ผ่านมานะครับที่จุดธูปไอ้ไข่ได้นั่นก็คือ เลข4เลข5แล้วก็เลข9นะครับ ก็ตัวเลขก็เข้านะครับก็คือ49นะครับก็นำไปเป็นแนวทางนะครับก็มี FC หลายๆท่านนะครับที่ได้โชคก็ให้มาติดตาม จอมปลวกที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านของคุณพ่อบุญเหลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับตอนนี้ทางทีมงานน่าจะ จุดธูป
ไอ้ไข่ก็โชคอีกครั้งหนึ่งครับ
จะจุดธูปไอ้ไข่ขอโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับเก้าเนาะมี FC หลายๆท่านบอกว่าให้ตามให้แน่นะครับก็มาตามให้ นะครับสำหรับจอมปลวกอยู่บ้านพ่อบุญเหลานะครับอยู่บ้านเบาใหญ่ อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาตามให้แล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้เป็นวันพระพร้อมนะครับก็ให้ พ่อบุญเหลานะครับจุดธูป เสียงไทย ธูปไอ้ไข่ให้อีกคือเก่านะครับ
มัน ตัวใดมันสี
ครับก็
โบงสีชัด ไอออกน้ำถูก เสียงไทยหรือ
มาลุ้นกันด้วยครับท่านผู้ชมนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่า พ่อ ท่านจะจุดธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับจะออกมาเป็นตัวไหน
งวดที่แล้วได้459
เดี๋ยว459
แมนงวดนี้สิได้ตัวใด
ครับมาเราลุ้นกันเนาะ
ไอ้พ่อบุญเหลาจุดอีกคือเก่านะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 2นะครับ
ก็เดี๋ยวสอบถามนะครับว่าจอมปลวกตัวนี้นะครับเดิมที่แรกนี่เกิดขึ้นมาแบบไหนครับพอที่แรกเลย
มันก็ที่แรกมันเกิดขึ้นมามันก็บ่ใหญ่ดอก
ประมาณสำเร็จพอประมาณ
ความสูงก็ประมาณจัก25เซนถึง30
ประมาณฝ่ามือเขาเนี่ยเนาะประมาณฝ่ามือหนึ่ง
แล้วก็ตีนกว้างๆของตีนนั่นก็ว่าตรงๆก็สิประมาณ25เซน
25 คืบ ครับบ่ใหญ่เด้เนาะครับเนาะ
บ่ใหญ่ขึ้นมาทีแรก
เห็นที่แรกนี่เห็นเป็นรูปจอมปลวกเป็นแบบโพ่น
เป็นคือว่าเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นจอมปลวกแต่ว่าหักแหลมขึ้นมาเลยแหลมมาแหลมขึ้นมาเลย แล้วข้างล่างนี่กลมแล้วก็แหลมขึ้นมาเลย
มัน กลมแหลมตั้งขึ้นมาเลย ใส่เวลาประมาณโดนประเดครับกว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้ประมาณ
มันอยู่นี่คือว่ามันก็สี่พระนี่เนาะ
สีพระแล้ว
สี่พระโอ้สี่พระกับประมาณเจ้าเดือน
สี่พระ
เดือนกว่า2 เดือน ถึงว่า2 เดือนครับ
สี่พระกับเดือนหนึ่งตัวเนาะ
สี่ผ่านเดือนหนึ่งบ่เดือนกว่า
เดือนกว่าตัว
เดือนกว่า
ครับเนาะยืนยันนะครับ
เดี๋ยว
พ่อจะสร้าง
สิสร้างกันได้ก็เพราะอันว่า
สร้างศาลให้ปู่กับย่าไปจำศีล
โอ้ สิ
คือว่าอยู่นี่ลูกหลานกวนมันอยู่ใต้นี่
โอ้
อาศัยว่าให้ลูกหลานอยู่เรียนอยู่นี่หลายเราไปตั้งศาลภูมิอยู่พุ่นให้เราขึ้นไปจำศีลอยู่หัน
กลางคืนมาเพิ่นสิไปพักผ่อน
ครับสำหรับ FC แฟนช่องนะครับถ้าอยาก มาร่วมสร้างศาลให้ปู่ให้ย่านะครับก็สามารถติดต่อที่ เบอร์โทรนี้ได้นะครับเบอร์พ่อบุญเหลานะครับ ตามนี้นะครับ 062-107-1671 นะครับ 062-107-1671 ครับผมสำหรับท่านที่ โทรสอบถามพ่อบุญเหลานะครับก็สามารถโทรได้เบอร์นี้เลยนะครับ 062-107-1671 นะครับ ส่วนท่านที่สิร่วม บริจาคมาสร้างศาลให้ปู่ให้ย่านะครับก็สามารถที่สิ โอนเงินเข้าบัญชี ของ บัญชีไผเนี่ย
มันสู้แม่
อ๋อของแม่เนาะ นี่นะครับเด้อเป็นนางสาวอยู่ว่าสั่น ในบัญชีแม่เอาเลขบัญชีตามนี้นะครับ นางสาววาดเสาสิงห์ นะครับเลขบัญชี052ชัดบ่น้อนี่เนาะ 052720425 801 นะครับเด้อถ้าอยากร่วม
เปิดรับดวงของเจ้าของบ้างที่หนู ได้ก็
สร้างศาลให้ปู่ให้ย่า
นั่งของหลวงปู่จะได้ให้เหรือ
ปู่
เปิดรับโชคบ้างที่
โพนทองแม่โพนเงินนะครับตามบัญชีนี่นะครับก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีร่วมสร้างได้นะครับสร้างศาลให้ปู่ให้ย่านะครับ
ดอกไม้แล้วมีไหม เรามีดอกไม้ไหม
เปิดแบบไหน
เออ
ครับตอนนี้ธูปก็ไหม้หมดแล้วนะครับ ตัวเลขทั้ง3ตัวนะครับ ก็โชว์ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับสำหรับเลข
ครับผมพ่อผมเห็นไอ้พ่อสร้างไอ้
ที่จอมปลวกกลางบ้านของพ่อบุญเหลา
บุญพวกถังส้วมพวกนี้พ่อจะมาเฮ็ดหยังครับ
นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 2นะครับงวดที่1ได้4994นะครับ งวดนี้
จะมาตั้งศาลให้พ่อปู่นี่บ่ครับปู่แม่ย่านี่บ่
ได้มาแล้วครับก็คือ 922นะครับ922แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ
เพิ่นออกไปจำศีล
แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะครับว่า อันไหนแปลกประหลาดนะครับ สิ่งที่แอดพูดบอกว่าแปลกประหลาดนั่นก็คือตัวนี้ครับธูปตัวนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
ตอนนี้พ่อใช้งบประมาณหลายปานใดครับในการที่ตั้งศาลให้พ่อปู่แม่ย่านี่ครับ
จุดธูป9 ดอกนะครับจุดธูป 9ดอก แต่ไหม้ไป8นะครับ อีกดอกหนึ่งไม่ยอมไหม้นะครับ
โอ้ประมาณหมื่นบ่ครับ ประมาณหลักหมื่นน่ะเนาะ
ครับอันนี้ก็
ครับผมฝาก
น่าคิดนะครับว่าจะเป็น
FC แฟนช่องคนไหนนะครับเด้อถ้ามีโชคมีลาภ
18ข้างล่างไหมนะครับเป็น18 ข้างล่างไหม
อยู่ที่จอมปลวกพ่อพลทองแม่พลเงินนะครับบ้านพ่อบุญเหลา
ส่วน ธูปไอ้ไข่ที่จุดเสี่ยงทายในวันนี้นะครับตัวเลขได้ตามนี้เลยนะครับ
ครับมาร่วมทำบุญ
คือ
เฮ็ดศาลให้กับพ่อปู่แม่ย่าได้นะครับเนาะ
922 นะครับ อันนี้เดี๋ยวแอดจะ จับคู่ให้นะครับสลับจับคู่ให้ดูว่าได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันไปดูกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ จากธูปไอ้ไข่ที่ขอโชคที่จอมปลวกพ่อโพนทองแม่โพนเงินนะครับ ที่บ้านบุงเบานะครับ
เอาอย่างด้วยบ่
เดี๋ยวจะจับคู่ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนมั่งนะครับ
อะไรก็ได้ ขอโทษขอโทษแล้ว
ครับนี่ก็คือตัวเลขนะครับที่แอดมินจับคู่ให้นะครับ ก็ที่ธูปนะครับก็คือ922นะครับ ก็น่าจะเป็นตามนี้นะครับ229 9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ ก็เป็น622 955
เนี่ย คือว่าไงเครื่องแบบนี้สิเนี่ยเนาะ
55นี่มาจากไหนเนาะ
เนี่ยไหน
แล้วก็มี9 92 62 22แล้วก็มี55อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับคือเลขที่จอมปลวก พ่อพลทอง
ช่วงนี้ว่าใหม่คือว่าใหม่ช่วงกลาง
แม่พลเงินนะครับ ที่บ้านบุงเบานะครับ ตัวเลขตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับช่องของเราก็
เลขที่ออกเป็น
นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ขาด
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ อยู่ที่โชคบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ทางช่องของเราก็นำเสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพียงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เบอร์โทรอีเมลบ่ แต่เขาเนี่ย
ครับสำหรับตัวเลข55ที่ได้มานะครับ ก็เห็นบอกว่า
นะครับผมฝากที่แฟนช่องนะครับ
เลข2 กับเลข 5 ตัวเดียวกันนะครับ
นี่คือเบอร์โทรของพ่อ
ก็เลยตีเป็น55 นะครับตามที่แอดมินได้โชว์ให้ดูนะครับ
บุญเหลานะครับ
ครับสำหรับตัวเลข
0
ที่ได้ก็ได้แล้วนะครับ
1
ก็ตามนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับ
เบอร์ 062
ทางช่องของเรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
062 107 1671 นะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ฝาก FC แฟนช่องคนไหนที่มีโชคมีลาภกับจอมปลวกพ่อพลทองแม่พลเงินนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พ่อคนจะเฮ็ด
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ
สร้าง ศาลเนาะครับเนาะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
พ่อจะตั้งศาล
เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา
ให้กับพ่อปู่แม่ย่านะครับเนาะ ทุกท่านถ้ามีโชคก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับเนาะ
สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆ
สร้างให้กับพ่อปู่แม่ย่าครับสร้างศาลนะครับ
สวัสดีครับ